ดีค่ะแม่อ้วนค่ะ
จ้าหวัดดีจ้าคุณโจหวัดดีจ้า เอฟ ซี คุณโจทุกๆคนเด้อจ้าเด้อก็อยากให้อยากบอกคือเก่านั่นล่ะแต่มันเปิดเป็นเพียงความฝันเด้อจ้าเด้อก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาจั่งใดเนาะคุณโจเนาะมันเป็นแต่แค่ความฝันเฮาเนาะ
อืม จ้ะแต่
จ้า
แต่ว่าเดี๋ยวนะแม่
คือคือ
อ่าขออนุญาตพูด
จ้า
อ่า ฝันเดิมเนาะค่ะตั้งแต่งวดที่แล้ว
จ้า
ก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะงวดงวดที่แล้วนี่
จ้า
อ่า
แต่สองหกสองเจ็ดเนาะคันเนาะเอาเป็นเนาะคุณโจ
แม่นค่ะ เนี่ย
จ้า
สองหกพันมาอยู่ข้างหน้าแม่แม่
จ้าสองหกก็อยู่ข้างหน้ามันมาออกอยู่ท้ายนั่นเป็นสองเจ็ด
อ่า อ่าเพิ่น
เนาะคุณโจมันออก
ฝันของแม่นั่นเพิ่นมาจั่งซี้แต่ต้องงวดน่ะห้าสองหนึ่งเนาะบัดนี้
จ้า
ถัดมาอีกเพิ่นอ่า เห็นเอาเลขให้แม่ในใบไม้
บัดมือใกล้เลขสิออก
อืม
จ้า
เอามาให้หนึ่งสี่สี่เนาะที่เห็นในกระดาษ
จ้า
บัดนี้แม่
หนึ่งสี่สี่เขาก็มาเพิ่มหนึ่งห้าสี่ติดตัวหนึ่งเขามาเพิ่มน่ะ
จ้ะหนึ่งห้าสี่บัดนี้แม่ว่าคือบ่มักแท้ว่าซั่นคือบ่มักเลขหนึ่งสี่สี่นะ
จ้า เออแม่ว่าแม่บ่มักนำเพิ่น
จ้ะปู่ก็เลยว่า
เพิ่นก็เลยดึกดึกหกมาให้สองตัวโยนโยนหกมาให้สองตัวเพิ่นเลยว่าเอาหกสองตัวนี่ไปซื้อยากหลายน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะ จ้ะ
จ้าจำได้อยู่งวดก่อนนั่น
บัดนี้ จ้ะเพิ่นก็เลยเอาเป็นหกหกแล้วก็สองหกเนาะแม่เนาะ
จ้า
บัดนี้ถัดมาอีกเพิ่นก็เลยว่าให้ขึ้นแต้มหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะให้ขึ้นแต้มหนึ่งเราก็บ่รู้ว่ามันขึ้นอันไหนเนาะหรือเป็นเจ็ดเจ็ดบ่เราเพิ่นเลยมาเพิ่มเจ็ดเจ็ดนะ
จ้า จ้า จ้า
แต่ว่าสองเจ็ดเราเพิ่นบ่บ่เขียนไว้สองเจ็ดเราบ่เอา
เนาะ
อืม
จ้า
ก็เลยบ่เข้าใจ
เออ จ้ามาเราก็เลยบ่เข้าใจตรงนี้แต่ว่าเพิ่นสิให้มาตรงๆอยู่จักสิแม่นงวดใด
อืม
บัดนี้งวดนี้แม่ผัดฝันฝันเห็นจระเข้เด้คุณโจ
โอ้ฟันเลย
แม่ เอฟ ซี เอ้ยฝันเห็นจระเข้อืมจระเข้นี่ผัดมาแม่กับลูกอืมฝันที่แรกนั่นฝันว่ามาสามตัวพาลูกมาสามตัวฝันฝันเห็นจระเข้นะคุณโจ
จ้ะ ค่ะ
จ้าฝันเห็นว่าแม่กับลูกลูกเพิ่นสามตัวแม่เพิ่นตัวหนึ่งจ้าบาดนี้ฝันมาคืนคนก่อนใกล้ใกล้สิถึงวันพระนะคุณโจ
ค่ะ
ก็เลยมาฝันก่อนจะไปถือศีลน่ะ
จ้ะ
แม่ก็เลยมาฝันอีกฝันแล้วเพิ่นมาบัดนี้แม่เพิ่นก็มาแต่ว่าลูกเพิ่นมาห้าโต บาดเนี่ยบัดแถวนั้นลูกเพิ่นผัดมาห้าตัวมาเพิ่มอีกสองตัวแม่คุณโจ
อืม อืม
ที่แรกแม่กับลูกมาสามตัวเนาะ
จ้ะ
ฝันคืนนั้นลูกก็เพิ่มมาอีกสองตัวผัดเลยเป็นสามตัวเป็นห้าตัวได้บัดนี้เพิ่นเพิ่มมาสองเนาะ
จ้ะ
ก็เลยก็เลยเป็นห้าตัวเออคิดเบิ่งตรงนี้ล่ะคุณโจนี่บัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยมาเป็นห้าตัวกับแม่ตัวหนึ่งคุณโจอืมกับมีแม่เพิ่นตัวหนึ่งกับลูกเพิ่นห้าตัวเด้บัดนี้คุณโจรวมกันแล้วนะ
จ้ะ
คืนนั้นมาเป็นห้าตัวคืนคืนก่อนวันพระนะแต่ว่าแม่เพิ่นก็มาตัวเดียวคือเก่าตัวบักใหญ่เด้คุณโจบ่แม่นตัวน้อยเด้
อืม
แม่เพิ่นน่ะโตใหญ่แบบใหญ่ยาวเลยล่ะย่างอุบอ้ายอุบอ้ายมาลูกก็มาข้างหนึ่งเพิ่นมีสามข้างหนึ่งเพิ่นมีสองแม่ก็เลยว่าอู้รวมกันนี่เป็นห้าตัวแล้วตัวนี้ห้าตัวตัวนี่เพิ่นบ่แม่นมาสามแล้วเด้อมาห้าแล้วพะนะแม่ว่าน่ะยืนเบิ่งเพิ่นน่ะคุณโจ
อืม จ้ะ
อันนี้ฝันคือพูดฝันเห็นแต่จระเข้อืมฝันสองสองเที่ยเนาะฝันต่องวดกับฝันก่อนวันพระฝันเห็นคือเก่าจระเข้นี่คุณโจ
จ้ะ
บัดนี้อันอันปัญหาเศร้านี่ฟังเอาเนาะคุณโจเนาะ
จ้ะ
บ่เห็นบ่เห็นปู่บ่เห็นคุณโจคือเก่าก็ยืนเบิ่งจระเข้อยู่เพิ่นเลยว่าได้เจ็ดไปแล้วก็เอาหกไปใส่เปียงว่าจั่งซี้คุณโจ
จ้ะ
เนี่ยที่ว่าเป็นบอกเป็นตัวเลขเนี่ยแต่ว่าจักสิชัดหรือบ่ชัดเนาะบ่คือเป็นปัญหาเฮาเนาะ
จ้ะ
จ้ะเพิ่นละว่าได้เจ็ดแล้วเอาหกไปใส่ซะว่าจั่งซี้ว่าสองเที่ยสามเที่ยพุ่นเดะเพิ่นย้ำ
อืม
เพิ่นย้ำสามเที่ยแต่แม่ก็เลยแบบโอ้จักเป็นใดแม่ก็ตีบ่เป็นดอกแต่ตีบ่เป็นเพิ่นบอกจั่งซี้น่ะแต่ว่าก็ตีแต่แต่คุณโจว่าจระเข้เพิ่นเป็นเจ็ดเนาะ
แม่นจ้ะงวดนั้นที่เพิ่นมาตัวเดียวมันออกเจ็ดแปดเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้าเพิ่นเป็นเจ็ดอันนี้เพิ่นมาถึงลูกเพิ่นยั่วๆมันสิมาเป็นพวงติคุณโจบ่แม่นเฮาสิถูกอยู่
อืม
<laughs>
มาเป็นพุ่มเป็นพวงเลยเนาะ
จ้า
ซ้ายสองขวาสองอืม
นึกว่าบอกมี สาม
ซ้ายสองขวาสาม
ข้างหนึ่ง จ้าก็เลยแม่เลยนับรวมกันว่ามันเป็นห้าตัวแม่นับรวมกันนั่น
หมายถึงว่า
อันลูกเพิ่นน่ะนับรวมกัน
แม่ แม่เพิ่นมีหนึ่งโตลูกเพิ่นมีสี่โตแม่นบ่
จ้า มีห้าตัว
ลูกมีห้าตัว
จ้ามันมันเป็นข้างข้างแม่ข้างหนึ่งนั่นมีสามตัวแล้วก็อยู่ข้างหนึ่งนี่เป็นสองตัวที่แรกว่ามาแตะกับแม่กับลูกพ่อใหญ่เราได้ตีว่าลูกสามสี่กับแม่เราก็สี่เจ็ดเราตีเราว่าน่ะ
อืม ตอนแรกจระเข้มาสองตัวกับแม่
แต่ว่าแม่ มามาสาม
มาสามตัวกับแม่
สี่กับแม่เรา
อืม สี่กับแม่
จ้ามาสามตัวนี่ล่ะคุณโจเลขมันสิวนเลยมันมันสับสนในฝันแหมฝันเทื่อแรกฝันว่าเพิ่นมาสามตัวสี่กับแม่เพิ่นเนาะ
อืม จ้ะ
ฝันเทื่อแรกน่ะฝันก่อนวันพระเนี่ยเพิ่นผัดมาห้าตัวข้างหนึ่งผัดมีสามตัวข้างหนึ่งผัดมีสองตัวเฮาก็เลยนับใส่กันว่าเป็นห้าตัวแม่ว่าน่ะ
ก็สิเจ็ด
เออก็เป็นจ้าเป็นห้าตัวแล้วจ้าเพิ่นเลยบอกว่าได้เจ็ดไปแล้วนั่นเพิ่นบ่ทันบอกว่ามีเจ็ดเด้แต่เพิ่นบอกว่าได้เจ็ดไปแล้วเอาหกไปใส่เปียงเพิ่นเลยว่าจังซี่คุณโจ
จระเข้มันเป็นเจ็ดเนาะ ค่ะ
จ้า
ก็สิเป็นเจ็ดหกตัว
เพิ่นเลยว่าจัง จ้าแม่ก็เลยว่าสิบ่เป็นหกเจ็ดบ่คันแม่นตีเป็นเก้าคือคุณโจว่าก็สิมีเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดเนาะคันเฮาตีใส่เนาะคุณโจ
จ้ะ จ้ะ
อืมแต่ว่าคันตีลูกเพิ่นคันเพิ่นมีสี่แม่ว่าคันมีสี่มีห้านี่มันก็สิเป็นห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดบ่คุณโจสามหางนี่บ่
ก็ซั่น เอาประมาณนี้บ่แม่
นี่
เนาะ
จ้าแม่ว่าสิตีประมาณนี้แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นสิตีว่าจั่งใดแต่เพิ่นตีเอาแต่ว่าแม่ว่าตีประมาณนี้คุณโจเพราะเพิ่นว่ามีเจ็ดเก้าหกไปใส่เปียงเนาะเพิ่นเพิ่นไข่หกเข้ามาแม่คุณโจ
จ้ะ เอาก็ซั่นก็
แม่ก็เลยสิลดแต้มเต้าหกลดมาเป็นห้านี่ล่ะ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เอ้ยทุกๆคนตีเอา
เอา
มันก็เป็นแต่แค่ความฝันเนาะคุณโจเนาะ
จ้ะ ตัวแรกให้ เอฟ ซี ตัวใดก่อนแม่
อันอันตัวแรกมันบอกเป็นเลขว่ะ
จ้ะ เป็นตัวเลขค่ะ
ตัวแต่ตัวแรกเพิ่นบอกมาว่าเพิ่นว่ามีเจ็ดเออมีเจ็ดแล้วให้เอาหกไปใส่เพิ่นว่าน่ะ
ก็เป็นเจ็ดหกบ่แม่
เอา
เนาะ
จ้าก็สิเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดแม่ว่านะ
จ้ะ
ก็สิอยู่นี่ล่ะคุณโจหกเจ็ด
เจ็ดหก
เจ็ดหกแต่ว่าเฮาก็สิบ่ซื้อบนกันล่างสิคุณโจ
การอันใดแน่เจ็ดหก
จ้ามีเจ็ดอืมมีเจ็ดหกนี่ล่ะแต่ว่าแม่ตีอันมาจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
แม่ตีหกเจ็ดห้าเจ็ดนี่เด้อแม่ตีนี่เด้อคุณโจ
จ้ะ
อืมแต่ว่าสี่ก็คือบ่มักปานใดคือคุณโจ แต่ว่าก็ตีกันไว้เนาะแต่ว่าแม่ว่ามันบ่มีหกก็มีเก้าบ่เลขนั่น
อ่า เจ็ดหก ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเอียงอีกแม่ห้าหกบ่เอ้ยบ่แม่น
จ้ะ
เจ็ดเอียงก็
เออเอาแต่แล้วแต่แล้วแต่คุณโจสิอวย
เดี๋ยวเจ็ดหก
แต่ว่าแม่ตีไว้นี่ คือหกเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ดตัวนี้แม่ตีไว้สองสองหางนี่นะคุณโจ
อ๋อ
แต่คันเฮาสิจ้าคันเฮาสิอวยหกมาเป็นเก้าก็สิเก้าเจ็ด
อืม
แม่นบ่มันเคยอวยน่ะหกกับ เก้านี่
จ้ะ อวยก็สิเป็นเก้าเจ็ด
จ้าแต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นบอกนี่ คือเพิ่นว่า ได้เจ็ดไปแล้วมีเจ็ดแล้วให้เอาหกไปใส่
อืม
เพิ่นว่านั่น
จ้ะ
ที่แม่ยืนอยู่จระเข้ยืนอยู่นำจระเข้เลย เออยืนเบิ่งจระเข้เพิ่นมาเฮี้ยงกันมา มาหาแม่น่ะ อืมเลยไปยืนเบิ่งเพิ่น ล่ะก็เลยนับลูกเพิ่นร่วมกัน อู้แต่กี้มาสามตัวเนาะพะนะ บัดนี้คือมาฮอด ทางนี้ก็สองคือมาฮอดห้าตัวเนาะแม่ว่าแต่ว่าแม่ยังมักเจ็ดสามอยู่เด้อคุณโจ
เจ็ดสามตัวหนึ่งบ่
ฝันคืนแรก
เนาะ
ฮะ
เจ็ดสามบ่
จากแม่นั่นขึ้นมาฝันคืนแรกเพิ่นมากับลูกเพิ่นสามตัวแหม
อ๋อคืนแรกมาสามตัวเจ็ดสามบ่จ้ะ
จังว่าแม่ว่าฉันแม่นแม่ตีใส่นะ
จ้ะ
อืม แม่ก็เลยขึ้นมาแต่ว่าที่เน้นๆเนาะก็เอาตัวเพิ่นให้นี่ล่ะ ตัวเพิ่นว่ามีเจ็ดตัวหนึ่งให้เอาหกไปใส่เพิ่นว่านั่น
จ้ะ จ้ะ
อืมให้หกไปใส่กับเจ็ดเนาะความหมายเนาะเพิ่นฮ้องบอกน่ะ
จ้ะ ก็มีเจ็ดหกหกเจ็ด
แม่ว่าแต่ก็ยังอยู่กับจระเข้จ้า
เจ็ดหกหกเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
คัน จ้ามันสิบ่หลายตัวติคุณโจแล้วคุณโจตีเอาเนาะ
สามชุดจ้ะ
แต่ว่าแม่ตีห้าเจ็ดกับหกเจ็ดเท่านี้ล่ะ
จ้ะ
ยังยืนเจ็ดอยู่นะแม่ว่าคันคุณโจว่ามันมีเจ็ดจระเข้คุณโจก็ตีแต่ว่ามันเป็นเจ็ดเนาะ
จ้ะ
มันฝันเห็นแต่จระเข้แหมคุณโจ มันมันบ่ฝันแนวอื่นมาแทรกแหม มันฝันเห็นจระเข้อย่างเดียวคุณโจ ฝันสั้นๆฝันแต่เพิ่นมากับลูกเพิ่นย่างอุบอ้ายไว้มาให้เห็น
คัน คันสามตัวตีตัวใดคะแม่
สามตัวแม่ก็คือ สิตีจับใส่ตัวใดหลักร้อยเพิ่นคือบ่ให้เฮามา
<laughs>
คุณโจ จะเอาหนึ่งใส่ติ ตัวใหญ่เพิ่นมาตัวหนึ่งแหม เฮาสิเอาหนึ่งใส่ คือจะเอาเจ็ดใส่คุณโจ
<chuckles>
อืม
อันนี้ก็
คุณโจว่าหนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันได้หลักร้อยเนาะ
จ้ะ
เขาก็ใส่ไปเบิ่งนะแต่ว่า ตัวยืนนี่คือได้ หกเจ็ดกับห้าเจ็ดนี่แหละตัวเขายืน
จ้ะ
ตัวเขาตีเนาะคุณโจเนาะ
จ้ะ
คันคันเขาจะตีลดลงมากอะ สามเจ็ดสี่เจ็ดแล้วถ้าเขาสิตีใจตัวเขามักแม่นบ่คุณโจ
จ้ะ
นั่นสิตีสี่ ห้าเจ็ด สี่หกเจ็ดตีไป
ส่วนมากเลขเพิ่นมีแต่ขึ้นเนาะ
แต่มันตีได้ตัวสามตัวนะ
เลขเพิ่นสิขึ้นเลขปู
ฮะ จ้าถ้าเพิ่นได้ เอฟ ซี เฮาได้ตัวใดมาตัวหนึ่งคันเพิ่นมาให้เพิ่นจับใส่ของเฮา
จ้ะ
จับใส่หกเจ็ดกับห้าเจ็ดของเฮาคุณโจ
จ้ะ
แต่มันขึ้นก็สิมีเจ็ดเจ็ดเนาะ
มันเบิ้ลแม่นบ่
คันมันขึ้นแต้ม ฮะ
คันเบิ้ลแม่นบ่
คันมันเบิ่นแต่ จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้ดอกบ่เห็นมันเฮี้ยงกันมาบ่คันมันขึ้นของเพิ่นให้เพิ่นให้เฮา เจ็ดตัวเพิ่นว่ามีเจ็ดแล้วเอาหกไปใส่ เออเอาหกไปใส่ ก็สิเข้าว่าหกไปใส่ตัวหนึ่งมันก็สิหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดบ่คุณโจ
สามตัวคือหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดบ่แม่
จ้า หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนำแน่คุณโจ มักห้าเจ็ดนำอยู่
หนึ่งหกเจ็ด
จ้า
หนึ่ง
อันละกัน
ห้าเจ็ดเนาะ
จ้าคันแม่ที่เพิ่นมักนำเฮาเพิ่นตีได้หรือเพิ่นมีตัวใดมาจับก็มาจับใส่เฮาหกเจ็ดกับห้าเจ็ดนี่ล่ะคุณโจ เนาะ
จ้า
คันเพิ่นมักไหมแต่ว่าคันเพิ่นลงมาแต้มหนึ่งก็ เป็นสี่เจ็ดบ่แต่ว่าสี่เจ็ดแม่บ่มัก แม่มักสามเจ็ดหลายกว่าแต่ฝันคืนแรกนะ
จ้า
แม่มักสามเจ็ด อันนี้ห้าเจ็ด หกเจ็ดสามหางนี่แต่ว่าสี่เจ็ดเฮาข้ามไป
สามเจ็ดดิ
<laughs>
แม่มักสามเจ็ด
จ้าที่เฮาฝันคืนแรกนั่นแหมคุณจู่
จ้า
สามเจ็ดเจ็ดสามแม่เฮาฝันคืนแรกนั่นแหมคุณจู่
จ้า
จ้า
สามเจ็ดอีกตัวหนึ่งเอาเขียนให้เพิ่นนะผู้ใดชอบก็ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ให้เพิ่นเอาจ้าคันเพิ่นบ่มักบ่ชอบก็เพิ่นผ่านไป เนาะคุณจู่เนาะเป็นแค่ความฝันเฮาเนาะ
จ้า จ้า
แต่ว่าแม่ก็มั่นใจว่ามันต้องมีเจ็ด
หรือจะ
คุณโจมันต้องมีเจ็ดแต่เพราะว่าเพิ่นบอกว่า ได้เจ็ดไปแล้วให้เอาหกไปใส่ตัวหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะโอ้ยเจ็ดแทนหนึ่งเด้อ
นะ
เจ็ดแทนหนึ่ง
ฮะ
เจ็ดมันสิแทนเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่จะให้ก็คือหนึ่งหนึ่งหกแล้วค่ะ
จ้า จ้าแล้วแต่อัน เอฟ ซี เพิ่นสิตีเนาะคุณโจเนาะ
ค่ะเพราะว่าเจ็ด
แล้วแต่เพิ่นสิแทนกัน
เจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันขออนุญาตเขียนหนึ่งหกเนาะ
จ้า อันล่ะที่ว่าความความฝัน เอฟ ซี เพิ่นก็สิฮู้แล้วเนาะ เพิ่นมักจั่งใดก็ให้เพิ่นตีเอาเนาะคุณโจเนาะให้เอฟซีตีเอา
จ้ะหนึ่งหกหรือหนึ่งเก้าเนาะแม่เนาะ
จ้า แล้วแต่เพิ่นสิตีใส่แต่ว่าแม่บ่ตีแล้วแม่ก็ตีแต่ห้าเจ็ดกับหกเจ็ดเท่านั้นล่ะ
อืม
อืม
เอา
แล้วแต่คุณโจสิอวยหัวอวยหางให้เพิ่นคันแม่นคืนแรกเพิ่นมาสามก็สิสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ล่ะคุณโจ
จ้ะ
แต่ว่าแม่คิดว่าสามนี่กันมาเพิ่นสิมาบนบ่หรือเพิ่นสิมาล่าง แต่ก็บ่ฝันเกี่ยวกับสามดอกฝันแต่ว่าเพิ่นมาสามตัวนำกันจ้ะ
ก็
คืนแรกน่ะ
คืนแรกก็คือฝันว่าจระเข้เพิ่นมา
แม่เพิ่นพามา
แพเพิ่นมามา
จ้ะ
ลูกสามตัวแม่หนึ่ง
จ้ะแม่เพิ่นพามามีสามตัวจ้ะคืนแรกน่ะ
สามเจ็ดสามสี่เขาบ่มีดิ <laughs> เอ้ยสี่ไอ้
จักแล้ว
สี่เจ็ดเขาบ่มี
จักแล้ว เอาตัวเงานี่ล่ะคุณโจแล้วแต่คุณโจตีใส่
จ้ะ
เอาแตะเกี่ยวกับจระเข้เพิ่นนี่ล่ะห้าเจ็ดหกเจ็ดนี่ล่ะ
จ้ะ
คันว่ายังสิเพิ่มก็เพิ่มสามเจ็ดไปซะแต่ว่ามันขาดสี่เจ็ดได้ตรงกลางนี่
แม่นอยู่สามเจ็ด
จ้ะ
สี่เจ็ดห้าเจ็ด
สามเจ็ดเปิดมาหาเจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ดหก
จ้ะสี่เจ็ดมันขาดไปไสล่ะคุณโจบัดนี้
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
จ้า
ก็สามตัวมีหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดอ่า
มันสิตีมันสิบ่ตีหลายตัวโพดติคุณโจ
อันอันบ่มัก
แล้วแต่เอฟ ซี
ก็บ่ชอบก็ที่แอดเขียนให้ก็บ่บ่ต้องเอาก็ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณโจกับ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าแม่ว่ากันหนึ่งคันเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนี่แม่เพิ่นก็มาตัวหนึ่งนี่ก็บ่แน่หนึ่งหกนี่ก็บ่แน่เนาะคุณโจเนาะ
จ้ะ
มันเป็นนั่นเจ็ดหกแล้วก็บ่แน่ว่าสิมาเป็นหนึ่งหกอีกเนาะคุณโจเนาะ
จ้ะ
อืมหนึ่งหกแต่คุณโจตีก็โอเคอยู่เด้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าก็นำอีกก็ยังสิได้เนาะคุณโจเนาะ
ตัดเอา
เฮามีห้ามีหกมีเจ็ดมีเออแม่นหนึ่งห้านี่ก็กันไว้จักหน่อยคันเขาล็อกตรงขององค์ที่นี้ก็ต้องมาตำของเฮาฝันนี่ล่ะคุณโจ
หนึ่งห้า จ้ะ
มาตำของเฮาตัวนี้ล่ะอืม
เอากันซั่นก็สิ
เนาะคุณโจเนาะ
จ้ะอันนี้เป็นแนวทางความฝันฝาก เอฟ ซี เนาะแม่เนาะ
จ้าฝาก เอฟ ซี แม่เพิ่น
อืม
จ้า
จ้ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
จ้า
ทางช่องกับแม่อ้วนเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ
จ้า
เป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะ
จ้า
เสียงสะท้อนอีกเลยได้แม่
จ้ามันเป็นนี่ละติคุณโจเฮ็ดจั่งใดซั่นเฮ้ย
<laughs> เอาบัดนี้ก็สิได้ลงเวทีล่ะแม่
เอา
อวยพร เอฟ ซีถือเลขนะคะแม่หมื่น
จ้า เออก็ขอให้ เอฟ ซี ของคุณโจทุกๆคนเด้อขอให้ เอฟ ซี โชคหมานมีโชคมีลาภเด้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำรวยรวยรวยขึ้นไปเด้อให้สำเร็จเด้องวดนี้ให้มีโชคมีลาภมีโชคก้อนใหญ่มีเงินก้อนใหญ่เข้าหาเด้อ เอฟ ซี เด้อขอให้ เอฟ ซี ดวงดีดวงเฮงมีโชคมีลาภ เอฟ ซี คุณโจเด้อคุณโจเด้อส่ำนี้เนาะคุณโจเนาะ
จ้ากราบขอบพระคุณมากเด้อค่ะแม่อ้วนค่ะ
เสียงมันจะบ่ได้ยินโจว่าจ้า
จ้า ที่แบ่งปัน
จ้า
แนวทางให้ เอฟ ซี ทั้งช่องโจพารวยขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
จ้า จ้าเช่นกันเนาะกับ เอฟ
ค่ะ
ซี ทุกๆคนเด้อ
จ้ะมีโชคมีลาภเฮงปังดังรวยนะแม่เนาะ
จ้า จ้าปังดังรวยเข้ารั่วๆเลยเนาะคุณโจเนาะมีโชคมีลาภ
จ้ะ
เนาะคุณโจเนาะ
จ้าแม่
จ้าขอให้แม่ที่สมหวังทุกๆคนเด้อสา
จ้า ค่ะ
ธุสาธุสาธุ
ค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะก็
จ้าหวัดดีจ้า
ก็แนวทางเนาะค่ะแม่อ้วนแบ่งปันมาเนาะค่ะเป็นความฝันเนาะความฝันกับปู่ปู่คนเดิมเนาะค่ะปู่เพิ่นก็สิคนเดิมที่เคยให้เลขบอกมาอยู่ตลอดเนาะค่ะแต่ว่าคันฝันเห็นจระเข้นี่เลขแม่อ้วนนี่เพิ่นเป็นเจ็ดไหมค่ะเป็นเจ็ดกะเพิ่นว่ามีเจ็ดแล้วเก้าหกใส่ว่าซั่นเสียงเว้ามาเนาะมีเจ็ดแล้วเก้าหกใส่อืมแต่ว่าจระเข้ทั้งหมดที่มานั่นก็มีทั้งหมดอยู่จักตัวหกตัวเนาะค่ะหกตัวก็เจ็ดหกเพิ่นว่ามันนี่เจ็ดกับหนึ่งนี่มันสไตล์เดียวกันเนาะค่ะก็อย่าลืมเอาหนึ่งหกใส่น้ำเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อหนึ่งหกหรือหนึ่งเก้าเนาะค่ะแต่หนึ่งเก้าแอดบ่ได้เขียนให้เนาะอืมเอาไว้พิจารณาดูเนาะค่ะเนาะมีก็มีเจ็ดหกห้าหกเจ็ดหรือเจ็ดหกห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะเก้านี่มาใส่ก็คือกันหกเป็นเก้าเนาะกันกลับหัวแล้วก็สามเจ็ดเลขแม่อ้วนเพิ่นชอบนะสามตัวแม่อ้วนตีให้หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเนาะอันแอดเขียนให้ก็คือหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะหนึ่งกับเจ็ดมันสิเป็นลักษณะเดียวกันไหมคะก็เอาติดไว้กันไว้น้ำแน่เนาะค่ะแนวทางรัฐบาลไทยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะไผกดให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ คันแม่นว่าเออแอดลืมพูดอีกอันนึงเนาะ คันแม่นว่าลองเบิ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ คันรัฐบาลไทยเพิ่นจั่งใดเอาไปลาวเพื่อนบ้านนำแน่เด้อค่ะ เพราะว่ามันวันเดียวกัน วันที่สองกุมภาพันธ์สองห้าหกเอ้ยสองพฤษภาคมสองห้าหกแปด อ่า ไทยก็ออกลาวก็ออกแล้วค่ะลาวพัฒนาไหม คันแม่นว่า ลองเบิ่งเนาะค่ะไปทั้งไทย แล้วก็ไปได้ทั้งลาวเนาะ ลองไปเพื่อนบ้านเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ